S
อายพระนะ
ใจพร้อมกัน
นั่ง นั่งอย่างมีระเบียบตั้งใจฟังเจริญพระเจริญพุทธมนต์ ตั้งใจตั้งสติ ให้มีสมาธิ เพราะงั้นบุญกุศลก็จะได้เกิด ถ้าหนูหนูมัวแต่นั่งเล่นกันและยิ้มกันบุญกุศลก็ไม่เข้าหา หนูหนูก็มีแต่ ความหนักใจแล้วก็คิดมาก ทีนี้ตั้งใจ
บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ อาราธนาศีลห้าพร้อมกัน มะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อ่ะแล้วหนูตั้งใจรับศีลกันนะ ศีลห้าเป็นศีลของหนูศีลของฆราวาส ตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิติตัง
นามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา มิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
หะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาธิลังวิโสทะเย
สาธุ อาราธนาพระปริตร วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขาวินาสยา ปาริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยาวินาสยา ปาริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคาวินาสยา ปาริตังพุทธมังคลัง สมันตาจักวาเรสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสาขโมคทัง สักเค กาเมจรูเป คิริสิขารตเตจันตริเค วิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเน เคหาวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชราธรวิสเมยัคคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะ นกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวะ นกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวะ นกาโล อายัมพระทันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
เต
เตนะลักขังพันธามิสัพพะโส ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวคำถวายสังฆทาน เอตานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านั้น แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะเกพันเตสังโฆจานาตุสุกละภิกษุทั้งหลาย วันนี้ได้มีอุบาสกอุบาสิกาได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารข้าวหวานทั้งหลายเหล่านี้มาถวายเป็นสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ อันว่าสังฆทานนี้ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสไว้แต่กันธรรมดาที่มาถึง จากนั้นข้าพเจ้าจะสมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ภิกษุทั้งปวงแต่สมควรหรือไม่เห็นสมควร ถ้าเห็นว่าไม่เป็นการสมควรแล้วไซก็ขอจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ บัดนี้พระภิกษุสงฆ์นิ่งอยู่ข้าพเจ้ารู้ว่าเป็นการสมควรแล้วไซจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปละกาลบัดนี้ อะยังปรมะภะโกมหาพุทธสะปัวปุณติส่วนที่หนึ่งขอน้อมแด่พระ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาวะเตสาปากังอัมหากังปาปุนันติส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองขอน้อมแด่พระเถระผู้ใหญ่ที่อยู่เหนือข้าพเจ้าและจนถึงข้าพเจ้าและภิกษุทั้งหลายที่มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ พระภิกษุทั้งหลายที่มาประชุมกันอยู่ณที่ทำภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือก็ขอคืนให้แก่อุบาสกอุบาสิกาเพื่อบริโภคกันเป็นการสมควร ถ้าทางอุบาสกอุบาสิกาบริโภคเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือก็ขอเป็นทานแก่สัตว์ทั้งหลาย ถ้าภิกษุทุกรูปเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซจงอนุโมทนาสาธุทุกพร้อมกันทุกรูปเถิด
ช่องเจ็ดมาให้แฝดมารับ นักเรียน เอ่อนักเรียนสำรวมวาจาครับ นักเรียนสำรวมวาจาแล้วโทรศัพท์หนูอย่าออกมานะครับ หันมาทางพระคุณเจ้าหนูจะเล่นตะกร้อวงเหรอครับ หันมาทางนี้ สำรวม อดใจอีกนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะทำพิธีถวาย กับปิยภัณฑ์ก็คือปัจจัย
พระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กับปิยภัณฑ์ค่า ห้าพันหกร้อย บาท กับเศษจำนวนหนึ่ง กับปิยภัณฑ์จำนวนนี้ จะมอบไว้กับไวยาวัจกร ผู้ป ฏิบัติพระคุณเจ้า เมื่อพระคุณเจ้าประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใด ในปัจจัยสี่ อันสมควรแก่สมณบริโภค ขอได้โปรดเรียกร้อง เอาจากไวยาวัจกร ตามมูลค่าที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ปวารณามาแล้วนี้เทอญ
วาริวาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ เอติตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิตันตุสเปปุเรตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณิโตติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี กายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง
เวลาจะถวายเนี่ยประเคนเนี่ย ถวายกับองค์ต้นที่อาวุโสที่สุด แล้วองค์ต้นเนี่ยท่านก็จะแจกจ่ายไปตามลำดับอาวุโส พอหกทับสองเนี่ยพระท่านฉันในบาตร ของคาวและหวานนั้นรวมเบ็ดเสร็จไปในนั้น แล้วครูก็มักจะลุ้นว่าจะมีพระคุณเจ้าองค์ไหนไหมที่จะทำการกวนอาหาร ซึ่งครูเคยทำครูบวชที่วัดเนี่ยครับ แล้วก็ฉัน นักเรียนที่ห้องไหนที่ไม่ได้นิมนต์พระมาทำจิตให้สบาย เพราะสรรพสิ่งล้วนเป็นอนัตตาบังคับบัญชามันไม่ได้ครูก็ control มันไม่ได้ เนาะต้องปล่อยวางครับถ้าเรารู้ตามความจริงแล้วเราก็ปล่อยวาง ขจัดความอยากถอดถอนความอยากออกจากจิตตัวเองตอนแรกครูก็ หนูก็เพียรเสร็จเสร็จภารกิจหนูนั่งเลยครับ ใครจะเก็บ ใครจะเก็บมรรคที่มันละเอียดอย่างการนั่งสมาธิให้จิตสงบหนูก็นั่งเลยครับ
หกภาคเรียน นะคะ ให้นักเรียน นำรูปถ่าย นิ้วครึ่ง
บอกว่าลงแต่ตัวดีนะลงนะ ถ่ายรูปให้ดีกัน
เขาให้ให้แช่น้ำยาปรับเดี๋ยวเรายกขึ้นมาตากเลย เอาลงฟังไม่ยับไม่ยับไม่ยับ สวยไหมจ๊ะ อาจารย์ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโออ่ะ หกภาคเรียน นะคะ ให้นักเรียน นำรูปถ่าย นิ้วครึ่ง
บอกว่าลงแต่ตัวดีนะลงนะ ถ่ายรูปให้ดีกัน
เขาให้ให้แช่น้ำยาปรับเดี๋ยวเรายกขึ้นมาตากเลย เอาลงฟังไม่ยับไม่ยับไม่ยับ สวยไหมจ๊ะ อาจารย์ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโออ่ะ เราอาจารย์เขาถ่ายน้องน้ำโม
เป็นเลงนานแล้วเนี่ย